คำถามคือ ตู่จะกินหมดหรือเปล่า
Wie gesagt, ich kenne mich da nicht aus mit den Dingern.
ทานอาหารเช้ากันนะคะทุกคน ก็ดูกาแฟน่าทานมาก ทานกาแฟกัน
Ja.
อาหารเช้านะคะ
Ja, hat er bei mir auch genommen. Wie gesagt, ich kenne mich da nicht aus mit den Dingern. Aber früher, wenn wir in unserem Gaskessel da die Wartung drin hatten, das hat nicht gehelfen. Also unser Nachbar ist
Ja,
auch so.
อร่อย ทานอาหารเช้ากันนะคะ อากาศเช้านี้นะคะ หมอกหนาๆเลยนะคะ หนาวนะคะ น้ำแข็งยังไม่ละลาย หิมะยังไม่ละลายนะคะ อากาศหนาวมากค่ะ หนาว
Dem Streckenverlauf fünf Kilometer folgen.
อืม สวยจังเลย ใช่ คือ ขึ้นเขานะคะทุกคน ความแบบ ว้าว โอ้ โอ้